Forget yesterday. We'll make the great escape. We won't hear a word they say. They don't know us.
The Gamer Rock Thailand T Channel สวัสดีครับ ไม่ต้องถามว่ารายการอะไร ก็ดู intro ไป วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอาหารนะฮะ ก็คือ จะคุณเข้าไปตรงนี้ฮะ อะไรไม่รู้เนี่ย มันจะขึ้นหน้าอย่างเงี้ย ปรับ อ้าว ชิบหายแล้วครับ อ้าว ค้างครับ ฮัลโหลได้ไหมครับ
เออเกือบได้ยินอ่ะ จะเป็นเสียงไก่ยังวะ
เสียงเขาใหญ่มากนะฮะ สังเกต
เฮ้ยใครบอกเสียง
นะฮะ ไหนพูดแบบธรรมดาครับ
ครับ
นะฮะ นี่คือเสียงธรรมดาเขานะครับ แล้วดูเสียงเด็กเขาครับ พูดครับ
ครับ ทำไม มีอะไร
เสียงเด็กมากนะฮะ
นี่คุณว่าผมเด็ก
เดี๋ยวคุณไปดูคลิปใน YouTube ฮะ ว่ามันเด็กแค่ไหน เอาเสียงนุ่มเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหล
เสียงโคตรใหญ่อะ เดี๋ยวประมาณนี้พอ พูดดิ
ฮัลโหล
พูดอีก
โจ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 
โอเคนะฮะ จบคลิป